ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Toyota Corona ท้ายโด่งนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวสุดไม่ดังค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถ Toyota เจ็ด เอ เอฟ อี เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ ติดแก๊สหัวฉีดค่ะทุกท่าน ใช้งานเชื้อเพลิงได้สองระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและแก๊สค่ะทุกท่านประหยัดมากๆนะคะ วิ่งไปกิโลหนึ่ง กิโลละแค่บาทกว่าๆเนาะ เครื่องแน่นค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะทุกท่าน ใช้งานได้ดีนะคะ วิ่งได้สบายๆค่ะทุกท่าน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ แอร์เย็นค่ะ กระจกเป็นมือหมุนนะคะทุกท่าน คานหน้าเดิมๆเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยสะอาดค่ะทุกท่าน ภายในก็สวยนะคะ ออกโทนสีดำนะคะ ทั้งเบาะและแผงประตูนะคะ สวยสะอาดเหมาะสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์ Toyota Corona ท้ายโด่งคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ สายตรงไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า